ขอแบบสบายๆแล้วกันแนะนำตัวเป็นชื่อเล่นนะคะป้อนค่ะเรียกเรียกเรียกป้อนได้เลยเป็นภรรยา ท่านอสิม้ามณีเอกอัครราชทูตนะคะประจำกรุงเฮกคือวันนี้เป็นกิจกรรมแบบ อยากในอยู่ในช่วง festive นะคะก็คริสต์มาสก็คือน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่แบบ ช่วงนี้เราคงมีการแบบนะแลกของขวัญให้ของขวัญกันนั้นก็คือจริงๆเราขอแนะนำเลยวิทยากรวันนี้ก็คือพี่ไก่นะคะคุณหน้าคุณตาดีแต่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยจะจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่ไก่คือ
แกะสลัก
มือหนึ่งแกะสลักแต่ว่าพี่ไก่เนี่ยจริงๆมีความสามารถเยอะมากเยอะมากแล้วก็วันนี้พี่ไก่ก็โอ้โหขอบคุณมากๆที่เสียสละเลยนะคะมาเหมือนกับถ่ายทอด
หลายอย่าง มือหนึ่งเลย
แบบ ศิลปะ ที่คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆเพราะว่า ช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คือคริสต์มาสแล้วใช่เราก็จะได้แบบอยู่กับครอบครัวเป็นของขวัญให้กับครอบครัวได้นะคะแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยป้อนคิดว่ามันมันง่ายมากมันสามารถหาซื้อได้ที่ที่นี่ทั่วไปเลยนะ
คริสต์มาสแล้ว
ใช่
คะเดี๋ยวคืออย่างอุปกรณ์พื้นฐานเนี่ยคิดว่าที่ที่บ้านของทุกท่านเนี่ยคงจะมีอยู่แล้วก็อาจจะได้ซื้อเทียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราแนะนำให้ได้ว่าเทียนซื้อที่ไหนหรือตัวตัว napkin อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ไก่ว่าว่าจริงๆก็มีขาย
ค่ะ
ทั่วไป
ทั่วไปแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไก่อาจจะให้ไอเดียว่าการเลือก napkin ที่มาทำด้วยเทคนิคนี้เนี่ยจะต้องเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเวลามันก็แบบล่วงเลยแล้วเด็กแล้วนั้นเดี๋ยวขอขอเริ่มเลยดีกว่านะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะก่อนก่อน
แล้วก็ ขอขอก่อนอีกนิดนึงพี่ไก่เป็นผู้ช่วย
ก่อนจะเริ่ม ก่อนจะเริ่ม ขออนุญาตแนะนำทีมค่ะเชิญค่ะอันนี้อันนี้น้องแอนนะคะน้องแอน แล้วก็พี่แขกพี่แขกหรือน้องแขกของบางคน พี่แขกของหลายๆคน โอเคนะคะพี่แขกน้องแอนจะช่วยดูแล้วก็ ตรวจความเรียบร้อยในช่วงที่เราทำนะคะ ขออนุญาต อธิบายนิดนึงอันนี้ สิ่งที่เราจะทำวันนี้คือเทียน decoupage decoupage เป็นการ ใช้ลายต่างๆมามามาต่อ กับวัสดุเช่นเช่นเทียนหรือว่า แก้วหรือว่าแจกันอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็ ลายส่วนมากที่ใช้กับเทียนเนี่ยเราจะนิยมใช้อยู่สองอย่างก็คือ จากกระดาษ napkin แล้วก็จากกระดาษสาแต่กระดาษ napkin ของเรานี่ น่าจะที่ใช้ดีที่สุดคือเป็นเป็นสาม layer นะคะ
อ๋อ
จะต้องเป็นสาม layer
สาม layer
เพราะว่าถ้าสอง layer นี่เราเราเราเอาออกปุ๊บแล้วมันจะยังหนาอยู่แต่ถ้าสาม
ค่ะ
layer นี่เราออกแล้วมันจะบางพอดีแล้วก็ การซึมซับกับกับเทียนจะดีกว่า แล้วก็อีกอีกชนิดหนึ่งที่เรานิยมใช้สำหรับการทำเทียนนะคะก็คือกระดาษสาอันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างแต่วันนี้ไม่มีให้นะคะ
ค่ะ
อันนี้กระดาษสา
อ๋อ
กระดาษสา
สวยมาก
ลวดลายเขาก็จะ มีให้เราเรียบร้อยแบบนี้ แล้วตอนเราใช้ก็คือเป็นการฉีก ฉีกหรือตัด เช่นเดียวกันกับ ทิชชู่ ทิชชู่ก็คือฉีกหรือตัดนะคะ คือแล้วก็ เทคนิคที่ ที่ที่ควรจะ ดูตอนที่เราเลือกกระดาษสาหรือว่า napkin ก็คือให้พื้นให้พื้นหลังนี้เป็นสีขาว
อืม
เพื่อที่จะได้ง่ายในการลงลงกับเทียนของเรา ถ้าเกิดว่าพื้นหลังก็เป็นสีอื่นนี่ตอนเรามาลงกับเทียนเนี่ยมันจะโดด
อืม
แล้วก็ โดยทั่วๆไปนี่สองเทคนิคที่เขาใช้ทำ decoupage ก็คือการทากาว แล้วก็แล้วก็การใช้ความร้อน การใช้ความร้อนวันนี้เราจะใช้
อืม
ซึ่งข้อดีของการใช้ความร้อนนี่คือมันจะทำให้ตัวลายของเทียนลายของของวัสดุของเราเนี่ยมันจะลงลงไปใต้เทียน
ใต้เทียน
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หยดเทียนใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นมาเคลือบข้างบน
อืม
แล้วก็จะทำให้เรา ได้ งานที่ที่ในความคิดส่วนตัวคือสวยกว่าการใช้กาวทา
อืม
แต่หลายๆคนก็ใช้กาวทาเหมือนกันนะคะ คุณป้อน ได้มีตัวอย่างของของ napkin มาให้เราใช้วันนี้ อันนี้เป็นสาม layer ทั้งหมดเป็นสามชั้นนะคะ แล้วก็เทียนก็คือเป็นสีขาว แล้วทีนี้ ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าพี่แล้วก็น้อง <laughs> พี่พี่ไก่ทำตัวอย่างให้ดูเพราะว่า แต่ละลายนี่ตอนเราทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นลายนี้ ถ้าเราวางลายลงไปอย่างนี้ มันจะไม่มันจะไม่ไม่เต็ม มันจะไม่เต็ม ก็คือก็เข้ากับ ธีมธีมแล้วก็เทคนิคของ decoupage คือการการใช้ลายมาต่อกัน เพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งลายตัวนี้ เราอาจจะได้ตัดชิ้นส่วนของฝั่งนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง มาต่อให้มันเต็ม ก็เลยทำตัวอย่างทุกลายไว้นะคะ ถ้าใครอยากลอกลอกการบ้านก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากลอกการบ้านก็คือลองวางว่าเราจะวางยังไงนะคะ ทีนี้ขนาดเทียนของเรามีสองอย่างสองขนาดคือ สิบเก้า เซนกับ สิบสี่ เซน ตัว สิบเก้า เซนคือใช้ได้ทุกลาย นะคะ แต่ตัว สิบสี่ เซน
ใช้ได้สองลาย
จะใช้ได้แค่สองลาย เพราะฉะนั้นสองลายนี้บังคับ
อืม
คือให้ให้ใช้เทียนเล็กกับสองลายนี้เท่านั้น เพราะว่าลายอื่นๆ ลองวางดูแล้วมันวางไม่ได้ คือมันมันหมิ่นเหม่เกินไป มันเต็มจนเกินไป แต่พวกนี้ไอ้ตัวตัวห้าลายจะใช้ได้กับ สิบเก้า เซนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ให้เลือกให้ ขอความร่วมมือให้เลือกอย่างละหนึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งชิ้นจะได้เทียนหนึ่งเล่ม
หนึ่งเล่ม
แต่ว่าก็ไปเลือกเอาว่าจะใช้จะใช้ลายไหนนะคะ ตัวนี้ส่วนส่วนอีกห้าลายให้ให้เลือกไปสำหรับเทียน ถ้าสมมุติว่าพี่วางถ้าถ้าวางอย่างนี้ สมมุติวางอย่างนี้นะคะ มันเต็มจนเกินไป
อืม
เห็นไหมคะเต็มจนเกินไปแล้วตอนเราจับ ทำให้เทียนละลายนี่มันจะยาก ก็เลยก็เลยก็เลยพลิกแพลงโดยการ
อืม ตัดน้องแมว
ตัดตัดตัดตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะมาแต่งตรงนี้
อ่า
อ่า
อื
ไอริน
ม
แต่ว่า ตอนไปทำเองก็แล้วแต่นะคะว่าจะไปเป็นแบบไหน เอาเสร็จเสร็จแล้วถ้าเรามาใช้น้องแมววางอย่างนี้เลย พื้นที่เยอะมากเลยส่วนนี้ก็คือเราจะใช้เวลาในการละลายเทียนเยอะเกินไป ทีนี้เทคนิคของของทำการทำวางลาย napkin นี่ก็คือ ให้ให้พยายามตัด
เฉพาะตัว
เฉพาะลาย
อ๋อจ้ะ
อืม
แล้วก็เอาส่วนอื่นๆออกให้มากที่สุด
อ่า
ทีนี้การตัด หนึ่งใช้กรรไกรสองใช้มือ
ฉีกได้ใช่ไหมคะ
นะคะ คือถ้าถ้าฉีกส่วนตัวนี่ชอบชอบชอบฉีกเพราะว่าอะไร
กลัวมันจะขาดเนาะ
อืม
มันจะเกิดความฟุ้งฟิ้งตรง
อ
อ๋
ตรง
ืม
อ
ตรงตรงขอบ
อ่า
นะคะ
ค่ะค่ะมันจะไม่เป็นลายตัดจนเกินไป
ใช่แต่ว่าถึงจะเป็นลายตัดก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตอนที่
เดี๋ยวเขาหลอมอีกที
ใช่เขาจะลงลายเขาจะลงข้างล่างเราจะไม่เห็นส่วนเกินอยู่แล้วค่ะ
อืม
อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่าโอเค ถ้าตัดก็คือตัดตัดไปเลย โอเค อันนี้พยายามเอาให้ได้ที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะอยากจะใช้เทียนกระดาษทั้งแผ่นเลยไปห่อก็ได้นะคะแต่อาจจะใช้เวลานาน
ส่วนเกินออก
ตัดส่วนเกินออก แต่สมมติว่าถ้าถ้าไม่อยากใช้ตัวนี้อยากใช้ลายอื่นไปแปะก็ได้นะคะ
ตอนวางนี่ต้องแปะกาวก่อนไหมคะ
ไม่ค่ะไม่เก็บไม่แปะเลยตัวนี้เทคนิคตัวนี้ไม่แปะค่ะตัวนี้เป็นเป็น
ไม่ใช่กาว
อืม
ลักษณะฝังลาย
เพราะว่ามันจะปลิวนะคิดเหมือนกันเลยว่ามัน
อืมใช่ไอตอนเป่า
แต่แต่แต่ถ้าถ้าการใช้กาวก็คือทากาวก่อนแล้วก็ให้กาวแห้งนิดนึงแล้วเราก็แปะลงแล้วก็แล้วก็แล้วก็รีดรีดให้ฟองอากาศออกหลังจากนั้นก็ทากาวอีกรอบหนึ่ง
กาวหมดหรือเปล่า อ๋อ
อื
ถ้าใช้แต่ว่าส่วนตัวไม่ชอบตัวนั้นเพราะว่ามันจะยังเห็นอยู่
ม
ถ้าถ้าเราทำตัวนี้จริงๆเราเราแกะให้ให้ให้เผินสัมผัสก็ได้นะที่จะ ช่องว่างของเทียนที่เหลือ หรือถ้าถ้ามันไม่มีช่องว่างเลยก็คือให้ทับช่วงที่ต่อ
อืม
อย่าอย่าพยายามมาทับลายหลัก
อืม
นะคะอันนี้เป็นเป็นเทคนิคเดี๋ยว
ลายหลักให้มันเป็นพื้นที่ที่เราจะส่องไอ้ไอ้ไอ้ไดร์เป่าผมอ่า
ใช่ใช่ค่ะ อ่าทีนี้เราเราลองเราลองกะก่อนว่าเราจะ พันขนาดไหน ให้เขาให้เขาทับกันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้ว
อืม
นะคะ ตึง
แล้วก็ตัด
แล้วที่เหลือเราก็ตัดออก
ตัดออก
ค่ะ
อุ่นนะฮะ
ตัวนี้จะวางวางอย่างนี้อันอันนั้นนะวางรู้สึกเป็นรูปตัววี
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะวางแบบ
อันนี้เป็นวี
ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ก็คือที่ที่บอกในตอนแรกว่าถ้าเหลือยาวเนี่ยมันจะง่าย
อ่า
ค่ะเราจะเราหิ้วได้
มันจะง่ายที่เราเราจับใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนทนความร้อนไม่ค่อยได้เนี่ยก็ต้องใช้ตัวนี้
อ๋อค่ะ
เราใช้ดีไหม
อืม
เราเป็นคนร้อนอยู่แล้วนะ
<laughs>
อันนี้ในเป็นตัวช่วยเพื่อเราจะไม่ได้จับเทียนใช่ใช่
อืมช่วยให้คลึงอ่า
ก็คือให้เขาให้เขาทั่วถึงก่อน อย่าจี้อย่างนี้นะคะ ใกล้ๆได้แต่แต่อย่าอย่าพยายามลงอย่างนี้ ไม่ไม่หมุนคือพยายามหมุนเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
ต่ำสุดก็คือจะเริ่มจากตรงนี้
อืม อืม
แต่ว่าก็แล้วแต่ใครใครสะดวกคือทำยังไงก็ได้ลายจะเริ่มชัด อันนี้คือมีการเริ่มฝังละเห็นใช่ไหมคะ
อืมจ้ะ
ก็คือตรงนี้นะคะ อันนี้เขาจะมีเขาจะมีรอยทับกันอยู่
รอยเทปอ่า
ก็คือให้ให้อันนี้เอาเอามีดตัวนี้เอามาเผื่อ คิดว่าคุณป้อนคงไม่ได้เตรียม แล้วก็มีดแกะสลักมีอยู่บ้านแล้วมันมันใช้ง่ายมันมันคมด้วยเพราะว่าถ้าใช้กรรไกรกรรไกรบางอันมัน
อื ม
มันหนา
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 ตัวนี้คือ
อ๋อ
ถ้า
สะดวกสุด
อ่าอันนี้คือเลิศ
ถ้าหายไปอันนึงแสดงว่าอยู่ที่พี่นะ
อ่า ก็คือก็คือตัดตัดให้เหลือให้เหลือตรงตรง
<laughs> ตรงเทปอ่า
เทปเราไว้นะคะ ตัดอย่างนี้ อ่าตัดมาแล้วกันไว้
จ้ะ อ่า
คือให้ให้เหมือนเขาทำกันไว้แล้วก็พับนางไว้หน่อย
อ๋อ
อ่า อย่างนี้ก็พับนางไว้หน่อย แล้วข้างล่างมันยังไม่มันยังไม่ยังไม่ติด
ยังไม่ติด
เราก็จะมาเริ่มตรงนี้
จ้ะ อ๋อ
มีดขึ้นแล้วก็ดึงเลยนะคะ อย่าอย่าไปกดมีดลงไม่งั้นเทียนเขาจะ
เป็นรอย
เป็นรอยได้ แอนแอนแอน
แอนแอนแอน
ดาดา
แอนแอน
อู้สวยอ่ะ
อืม
ลอกลอกนางมาก่อน
เนาะค่ะค่ะ
พอลอกออกมาอย่างนี้ แล้วทีนี้กระดาษเราตัวนี้เราจะใช้
ค่ะ เก็บไว้ก่อน
เราจะใช้เราจะหมุนมาใช้ด้านขวางนะคะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนี่ กลิ้งกลิ้งเทียนอย่างนี้เพื่อ
อ่า
ลูกนี่
เนี่ยรอยตรงนี้ไม่ไม่ชัดไม่
ภาษาเหนือ
ไม่ลงเห็นไหมคะ
อ๋อ
เพราะว่ามันมีมันมีเศษของเทียนที่มันอยู่ใช่
เหมือนรับ อ่าเหมือนไอ้ขัดเขาอะ
หรือถ้าถ้าเกิดว่าเรา เราเอ่อเราเป่านานเกินไปแล้วมันจะมีมีร่องมีรอยตรงนี้เราก็ใช้ตัวนี้หมุนเพราะเขายังมีความร้อน
หมุนอ่า
ความร้อนอยู่
อยู่เขาเขาจะทำได้
มาตกแต่งนิดนึง
อ่าที่
ที่มันมีทำเสียไหมคะ
มีทำเสียไหม
เคยมีหรือไม่มี
ก่อนที่จะได้อย่างนี้นะ มีค่ะ